ขั้นตอนที่ 6 การนำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ คือการนำเอาโครงการไปปฏิบัติ ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าช่วยกันคิดแล้วแต่ไม่มีการทำก็คงจะไม่มีความหมาย และในการปฏิบัตินั้นต้องร่วมมือกันทำไม่ใช่มอบหมายให้คนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปทำและต้องมีการมอบหมายงาน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ และติดตามการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดครับ
จากที่เราคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วนี่นะครับเราก็ตกลงว่าเราจะทำโครงการร่วมกันนะครับนั่นก็คือโครงการชุมชนร่วมใจระวังภัยยาเสพติด ทีนี้มาถึงตรงที่ว่าเราจะต้องแบ่งหน้าที่กันแล้วล่ะครับว่าใครจะรับผิดชอบหน้าที่อะไร อย่างน้อยเนี่ยจะได้เดินไปในทางเดียวกัน นะครับ
แต่กิจกรรมแรกที่ผมอยากจะให้เริ่มต้นก่อนก็คือ การนำเอาชาวบ้านทุกคนมาทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่ง เพื่อจะได้ใกล้ชิดกันและรู้จักกันมากขึ้นต่อไปเวลาเราขอความร่วมมืออะไรมันก็ง่าย
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเรามาร่วมกันทำบุญคือทำบุญหมู่บ้านไง เราจะได้ ให้ทุกคนเอาข้าวปลาอาหารนะ มาร่วมกันถวายพระ เสร็จแล้วเราก็ได้กินข้าวร่วมกันแล้วก็คุยกันตอนนั้นเลย เราจะได้เริ่มสิ่งดีๆทุกคนว่าดีไหมล่ะ
ดีครับผมว่าดีนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
ดีดีดีงานบุญก็ยกให้เป็นหน้าที่ของลุงหมายกับนรักละกันนะ ผมก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง แล้วก็คุณสมบัติผมก็ฝากคุณช่วยออกจดหมายข่าวแจ้งให้ชาวบ้านทราบสมทบไปเลย
นะครับ ดีครับ
ครับ
ครับ มีอะไรจะนำเสนอไหมเนี่ย
อ๋อ ผมว่างี้ครับ ผมว่าผมจะจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นหูเป็นตาให้กับคนในหมู่บ้านที่เขาไม่ได้อยู่นะครับแบบ 24 ชั่วโมงเนี่ยผลัดกันเลยนะฮะดูแล้วมันอาจจะยากไปสักหน่อยนะฮะแต่ว่าจะพยายามครับรวบรวมอาสาสมัครให้มากที่สุดครับแล้วก็ลองจัดดูว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ดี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 
เป็นแมนมากเลย
อันเนี้ยดี
ครับ
ให้แต่ละซอยเนี่ยส่งตัวแทนมาซอยละ2 คนเผื่อว่าบ้านใครไม่อยู่เนี่ยหรือว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเราเนี่ยเราจะได้รู้ไง
ใช่ ส่วนรินว่านะคะโครงการเนี้ยพวกแว้นอย่างเจ้าปื๊ดเนี่ยน่าจะเหมาะเลยละค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะโดยการที่ให้พวกเขาเนี่ยค่ะขับมอเตอร์ไซค์ตรวจตราความเรียบร้อยของชุมชนเรานะคะดีกว่าให้พวกเขาเนี่ยไปแว้นซ่าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเรื่องนี้รินจะเป็นคนคุยกับเขาเองค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะรินอยากจะให้ชุมชนของเราเนี่ยมีการจัดการอบรมเกิดขึ้นให้กับทีมงานทั้งเรื่องการปฏิบัติงานแล้วก็เรื่องการสังเกตการอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรื่องการอบรมให้ความรู้นี่เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจจะช่วยจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำโครงการมาแล้วก็ให้พวกคุณไปเอาชาวบ้านที่อาสาสมัครเข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมกัน ใช้เวลาสักวันสองวันน่าจะเสร็จใช่ไหมจ๊ะ
วันเดียวก็เสร็จครับผู้กอง
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยนะฮะจะต้องไปทำตารางการฝึกอบรมนะครับแล้วก็มานัดหมายกันถึงวันเวลาอีกทีหนึ่ง
แต่ขอให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าพวกชาวบ้านได้เริ่มงานกันเร็วๆขึ้น
ครับผม
ส่วนเรื่องงบประมาณที่คุณสมบัติคุยกับผมไว้วันนั้นเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเรื่องนี้นะครับผมก็ได้เล่าให้เขาฟังไปคร่าวๆแล้วนะครับเพราะผมก็ทำหนังสือไปที่ต่างๆแล้วเหลืออยู่ที่ว่าเราประชุมกันในวันนี้นะครับถ้าเราประชุมกันเสร็จเรียบร้อยปั๊บสมบูรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะนำเรื่องเสนออีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ดีครับ โครงการได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมจากการที่เราจัดเวรยามในหมู่บ้านนะครับก็คือการให้ทุกคนนี่ร่วมกันตรวจตาแล้วก็สังเกตความผิดปกติในชุมชน ครับ
มันยังไงกันครับผู้กอง
ก็แบบเราเรียกว่าเพื่อนบ้านเตือนภัยครับ ก็ให้แบ่งกันเป็นกลุ่มหลังคาเรือนก็กี่กลุ่มกี่หลังคาเรือนก็ไปตกลงกันแล้วก็ให้ดูแลกันเอง
โดยเฉพาะวิธีนี้นะครับนะฮะเป็นการทำโดยเป็นชีวิตประจำวันของเราเลย นะครับนะฮะโดยการสังเกตนะฮะจดจำนะฮะแล้วก็ระวังภัยนะว่ามีใครมีผิดปกติไหมดูว่าใครมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเปล่า นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าคนไหนนะครับมีพฤติกรรมแปลกๆนะเขาเรียกว่าอันนี้คือการระวังภัยเบื้องต้นครับผม
สุดยอดจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ
เป็นการร่วมกันดูแลนะครับไม่ใช่การจับผิด
ครับ
นี่ถ้าเราดำเนินการได้ทุกอย่างนี่ชุมชนร่วมใจระวังภัยยาเสพติดของเรานี่คงจะประสบความสำเร็จยั่งยืนแน่นอนครับ
โอ้ เยี่ยม
ไปเลยครับ
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
เห็นว่าขั้นตอนนี้เราเน้นบทบาทของชุมชนครับที่จะทำกิจกรรมหรือโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยเน้นการทำงานเป็นทีมมีการแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบและหากเกิดปัญหาก็ต้องนำมาหารือกันเพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันครับ